เรามาเริ่มใหม่กันดีกว่ามันเมื่อกี้อยู่ดีๆมันก็ค้างเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าหรือว่าเดี๋ยวกป็นห่งให้มันพูดกันจบก่อนมันขัดกันอยู่ว่าจะอัพคลิปตอนจะทำอะไรหลายอย่างพร้อมกันดีนะมันดีมันเรียกว่าอะไรนะ มันกู้คลิปให้อะโปรแกรมเมื่อก่อนไม่มีนะกู้คลิปกู้คงกู้คลิปเนะี่ยมีแต่กู้เงินโอ้ไม่ใช่หีบตรงนั้นเอาไปแล้วไปอย่างรวดเร็วว่ายน้ำไปมีให้ลองถนูห้าดาวเอ้อันนี้จะมีน้ำเออไม่ใช่มีน้ำมีสลาม ุกเป็นหอกที่ต่อเนื่องไม่มั่นใจว่าได้กี่ครั้งมันจะเปลี่ยนไปเป็นหอกไปอย่างรวดเร็ว ทำไมไม่รอดช่องนี้ออกมาเลยวะ,ะมันมันรอดออกมาขากันได้เอาแล้วเด็กหอกนั้น,นวิ่งไปไหนเมื่อกี้ตัวเอกกลุ่มขมับจำได้อืม ไม่เปลี่ยนไม่ได้ที่จริงกาจะเอามีดไอนมม้นี่มาฟันต่อนแต่ว่ามันไอ้เนีย่หยหายเรียบร้อยมีเห็บไหม ต้องเช็คไม่มีตรงนั้นมีหีบแต่น่าจะเอาไปแล้วโอ้ยเอาไปแล้วเอาเหีบไม่ได้มันโดดไปไหนวนะเนี่ย Premises, もう一度見たら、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 もう一度 เดชไปอย่างนี้ได้เลยอย้า,เอาวเป้าอยู่นะเด็กดอกกอ็จะวิ่งมานีละเด,ดโอเคเข้าสูงแล้ว がしてないよ楽しかったのはお、ま、この先は大きい部屋だ独眼坊たちの部屋かな <laughs> そうだね広い部屋だし隠れんぼでもしようか。さて <Sun M. S 2> え今兄ちゃんはねサプライズを用意したんだえサプライズあとで探してごらん เดี๋ยวมาส่งก่อนัี่จะรภายในั่นก็ใด้ประตูแล้วเรียบร้อยแล้วก็ปต้องไปเปิด60

โอ้ยสามตัวเหรอสามสี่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 สิบห้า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 โอ้ยเอาหมดเหรอตายหมดหรือเปล่าตายหมดจริงหรือเปล่าเนี่ย ยังซ่อนไม่เสร็จเลยบวิสท้ายโอ้โหฉากเท่นีว่ว เ,เここจ้าหนวดตาเดียวเท่ที่สุดเลยนี่ก็คือเสื้อผ้ายี่พี่ชายของเตอเตรียม,มให้ไว้ไง <laughs> <laughs> いい <laughs> あれお兄ちゃんはお兄ちゃんどこに行ったの隠れぼしてただろそっかうれしすぎて忘れてたじゃあお姉さん一緒に探そう <laughs> <laughs> 君たちでよかったよ。怪我したまま魔王武装を使うのは 思ったより骨が折れるさすがにこんなかっこ悪い姿はデーセルに見せられない何だろうめゃんよかとにちゃいかないろ君はそんなことしないさ君のことは理解してる君は弱ってる人間に手を出したりしないそれにしてもまさかここまでやるとはな れはただいかなる試練からも逃げないだけさこれがこのタルタリアが強くなる理由だからね <laughs> それに子供の夢は壊れやすい放っておいたら知らないうちに壊れてしまうだから守らないといけないだろう約束したら守る 悪いことをしたら謝る与えた夢はちゃんと最後まで守るあいつは俺の大事な弟だからねててて倒した何か君の思い出を蘇らせたかな <laughs> <ドー> <laughs> ね、でもその前にこれをテウセリに渡してほしいこれは毒眼鏡の人形ああ鍛冶屋に作ってもらった帰国後に渡す予定だったけど今は旅の記念品としてちょうどいい。 と何も言わずにえることへのフォローも頼むよ。伝ってくれでよね。よくわしんじゃ、の <t> hambio <ired> <quarto>。たびよいしょ、言うてきこなきゃ。You びきりげん、まん、うついたら、氷漬けにさ、れる。と、懐かしな。テうセルに教えてもらったんだね。 ทานอนเดียวไปยังไงหมดเลยหายไปจากฉากเลยหายไปจากฉากเลยเฮ้ยตุ๊กตาน่ารักดูคนเมือม่อกี้ฉันเจอพี่เธอแล้วล่ะนอยู่ๆก็มีคนจะอยากจะซื้อเจ้าหนูตาเดียวเยอะแยะเลย とととんそそっっかれはいいこだね兄ちゃ一緒に遊びたたなที่เป็นของคนที่เขาฝากให้เธอเจ้าตาเดียวนี่น่าจะไปกับเธอแทนเขาเองนะที่เป็นของคนที่ฝากให้เธอ 研究所の見学にプレゼントまでこれで満足してスネージナヤに戻れるな <laughs> これ以上アがママ行ったら嫌われそうだもん行こうああ太太サムネットヒープヒープないみね。<laughs> น่าจะยังไม่จบบทนะแต่ว่าแต่ว่าก็จะเล่นต่อไปแหละเดี๋ยวหาของก่อนชายซ่อนของไหมไหมแอบซ่อนอะไรไหมแอบซ่อนหีบไปไหมเนี่ยหลังไอตัวพวกนี้มีไหมไม่น่ามี <c oughs> ยังโหดอ่ะถ้าชายแบบเทค่ <c oughs> ที่สุดแล้วอ่ะเมื่อกี้ <c oughs> ะ๋ยวเราเลยว่าเทศที่สุด <c oughs> ตอนแรกอะไรนะด,ด,ดีลุกดีลุกต่อมาก็เลเซอร์ Hey, ชายแบบสิบวิขอต่ออีกสิบวิไอ้เอาล่างไอ้นั่นออกมาสู้เลยอย่างที่ ใช่ใช่ผมว่าทุกคนควรมีมันนะเพราะว่ามันมีสกิลการเมื่ออยู่ในทีมมันจะได้พลังการต่อสู้จากพรสวรรค์สุดท้ายโดยเลเวลหนึ่งก็ได้นะเลเวลเลเวลหเอาไปอยู่ในทีมก็ได้เพราะว่ามันเป็นพรสวรรค์ขั้นสุดท้ายไงไม่ต้องไปถึงขั้นสี่ถ้าไม่ใช่เล่นดีเป็น dps ผมจะมาใช้เป็นขี้ค่ายเชิเครื่องผมพูดแล้วใช่ไหม <laughs> พูดซะหมดเลย คุมสมบทสภาพเลยชายกู <c oughs> เร็ว้นเอ็วเออนี่อ็อ,อ้เร็วขนเรนแนว้นเะ็้นเรวขเร็วข้นเวนี็น BJ, ออมมน้นเร้นรวอ้นเ้นเร็น้เนร้ว้เ 旅人様、テウセル様お待おまいつの部下かええコースの命でテウセル様の帰国の件を担当します誰れ知らない人についておいらたちは平気なんだだってお姉さんのことは知ってるもんお,<え>お兄ちゃんの手紙に書いてあったんだトニャお姉ちゃんが読んでくれたもんおだからすぐにわかったよ名前は覚えてないけど

อีกช้ยอชยหนึ่งไหมบอกผู้พัฒนารีบๆพัฒนาขึ้นมาเดี๋ยวพี่ไปแน่ตกลงตามนี้เกี่ยวก้อยสัญญาไหมอเอาจริงดิจบบทที่ยัง やあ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 おーいたんだななんで隠れて出てこなかったんだ別。かれは大事なものだ,だ今の俺このかっこ悪い姿がテウセルの記憶に残ったら大変だ直接別。かれを告げられないのは確かに残念だけどはぁオンラインなら俺が家まで送るべきなんだけどな 部下がついてるとはいえやっぱ弟を溺愛しすぎじゃないか <laughs> でもなぜかテウセルを君たちに任せた時は安心できたけどね少し前まであんなにやり合ってたのにあそうだ謝礼を忘れるところだった今回は君たちのおかげで助かったわあ分かってるじゃないか <laughs> それと約束も忘れないで。 いつかまた俺と勝負してくれしっこうかんの誇りをかけてまず <music> は,は体を直してこいよいじめだとか言われたくないからな <laughs> 今度勝負した後君たちをうちに招待しようトーニャとアントンを紹介するよ俺の自慢の家族だ たな約束もあるしなヘセルもきっと楽しみにしてるよああ楽しみだな君たちとスネージナヤで会う日が。บทแห่งวานฉากที่หนึ่งเสร็จสิ้นการชุมนุมของเ,เ,วเวงงองจ้าตาเดียวอว้เป็นขอตั้งชื่อคิดว่าตัวร้ายที่รักเธอแล้วกัน